สวัสดีค่ะ นางสาว PAPAVARIN YURAWONG ฝึกงานอยู่ที่บริษัทวนชัยพาเนลอินดัสทรีแผนกบัญชีโรงงาน การทำงานแบ่งเป็น 3 ส่วนคือ Account Payable กรณีที่บริษัทเป็นลูกหนี้และมีเจ้าหนี้เป็นร้านค้าและค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่บริษัทต้องการชำระ เรียนรู้การตั้งหนี้โดยบันทึกค่าใช้จ่ายออกเป็น 2 ส่วน คือค่าใช้จ่ายในการผลิตและค่าใช้จ่ายในการบริหาร ค่าใช้จ่ายในการผลิต เช่น ค่าใช้จ่ายที่ซ่อมแซมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องกล ค่าใช้จ่ายในการบริหาร เช่น ค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าพนักงาน ตรวจใบแจ้งหนี้กับใบกำกับภาษี ที่เจ้าหนี้ส่งมาให้บริษัทเพื่อที่บันทึกค่าใช้จ่าย จากนั้นจะทำการยื่นภาษีซื้อแก่กรมสรรพากรทางออนไลน์ในแต่ละเดือน โดยเราจะต้องตรวจเช็คเลขที่และรายละเอียดต่างๆ ของเอกสารว่าถูกต้องครบ กรณีที่ร้านค้าไหนยังไม่ให้ใบกำกับภาษีหรือใบแจ้งหนี้ ให้ทำการบันทึกเป็นภาษีซื้อรอโอน หลังจากนั้นถ้าหากร้านค้าส่งใบกำกับภาษีตัวจริงมาให้ พนักงานจะต้องกลับรายการภาษีซื้อรอโอนออก ดูใบเบิกเงินสดย่อยที่พนักงานการเงินส่งมาให้พนักงานบัญชีตั้งหนี้ในแต่ละโครงการ และตรวจแวตรอโอนภายในเอกสาร จะต้องดูชื่อบริษัท เลขที่วันที่อ้างใบแจ้งหนี้ รหัสลูกค้า ลายเซ็นให้ถูกต้องครบถ้วน และทำการเช็คใบแจ้งหนี้ตัวจริงที่เจ้าหนี้ส่งมา เพราะบางครั้งเจ้าหนี้จะส่งแฟกซ์หรือถ่ายเอกสารมาให้ หรือแนบรูปภาพ ฝ่ายบัญชีเมื่อมีการตั้งหนี้จะต้องตามเอกสารตัวจริงแก่เจ้าหนี้ด้วย เพื่อที่จะเอามาตั้งหนี้ คำนวณชั่วโมงแรงงานของพนักงาน เพื่อกันข้อผิดพลาดก่อนที่จะบันทึกค่าใช้จ่าย และตรวจเช็คค่าสินค้าให้ตรงกับความเป็นจริงกรณีที่บางร้านเขียนราคามาไม่ถูกต้อง เช็คเอกสารเจ้าหนี้ต่างประเทศ คือบางครั้งจะมีอากรขาเข้าและแวต แต่บางครั้งจะไม่มีแวต มีแต่แค่อากรขาเข้าอย่างเดียว ส่วนที่ 2 PRQ จะทำหลังจากที่เจ้าหนี้วางบิลกับพนักงานการเงิน เพื่อให้หัวหน้าเซ็นอนุมัติและดำเนินการส่งเอกสารให้สำนักงานใหญ่เบิกจ่ายชำระโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้กับเจ้าหนี้ โดยการจ่ายจะขึ้นจากดิวของเจ้าหนี้เอง ส่วนที่ 3 Account Receivable กรณีที่บริษัทเป็นเจ้าหนี้และมีลูกหนี้คือบริษัทในเครือ ลูกค้าในประเทศและลูกค้าต่างประเทศ โดยลูกค้าในประเทศจะมีแวต 7% จะทำการตรวจเช็คภาษีขาย และจะต้องดูในเอกสาร เรื่องเลขที่ใบกำกับภาษีวันที่ชื่อลูกค้าให้ถูกต้อง และหลังจากนั้นจะตรวจดูว่ามีใบลดหนี้ไหมแก่ลูกค้ารายนั้นๆ ในกรณีมีใบลดหนี้คือลูกค้ามีของชำรุดเสียหายทำให้ไม่สามารถใช้งานได้ ดังนั้นเราจึงต้องทำใบลดหนี้ให้แก่ลูกค้า เช็คเครดิตของลูกค้าในแต่ละราย ลูกหนี้บางรายจะชำระเป็นเงินสด ตรวจ Commercial Invoice หากมี FOB จะต้องปันส่วนออก การโหลดตู้สินค้าเพื่อส่งให้แก่ลูกค้า เอกสารจะระบุการจัดวางของสินค้าอย่างชัดเจนแนวตั้งแนวนอน จะไม่สามารถผิดพลาดได้ พนักงานบัญชีจะต้องตรวจสอบอย่างละเอียด การบูรณาการเกี่ยวกับวิชาภาษีอากร 1 และ 2 ในบริษัทเองมีการยื่นภาษีซื้อและภาษีขายทางออนไลน์ เนื่องจากการยื่นออนไลน์นั้นสามารถยืดระยะเวลาได้มากกว่าการยื่นแบบออฟไลน์นั่นเอง ทำให้บริษัทหลีกเลี่ยงการจ่ายเบี้ยปรับ วิชาขั้นต้นใช้ในการบันทึกค่าใช้จ่ายและค่าเสื่อมราคา วิชาบัญชีชั้นสูงสำหรับเรื่องการซื้อขายกับต่างประเทศ จะบันทึกอัตราการแลกเปลี่ยนจากเว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทย สิ่งที่ได้จากการฝึกงานคือได้ความรู้หลักการเทคนิคในการปฏิบัติงานจริง เพื่อให้ปฏิบัติงานอย่างรวดเร็วและถูกต้อง และยังสร้างความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย ข้อเสนอแนะแก่รุ่นน้องคือ ควรจะมีความรู้ความเข้าใจทางบัญชี เพื่อนำมาประกอบกับการทำงาน เพื่อให้ง่ายต่อการทำงาน และรวดเร็วในการปฏิบัติงาน เนื่องจากเราจะต้องเข้าใจในงานที่ได้รับมอบหมายอย่างแท้จริง จะได้ไม่มีข้อผิดพลาดในการทำงาน จุดแข็งของนักศึกษาคือ เป็นคนที่พร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับงาน สิ่งที่ต้องปรับปรุงคือ นักศึกษายังขาดในเรื่องความละเอียดรอบคอบในการทำงาน และยังขาดประสบการณ์ในการทำงาน อยากให้สาขาเพิ่มเติมเกี่ยวกับความรู้ทางการบัญชี ให้เท่าทันกับสายงานบัญชีในปัจจุบัน แลกเปลี่ยนความคิดและมุมมองระหว่างนักศึกษาและนักบัญชี อยากให้สาขาเพิ่มทักษะในด้านการใช้โปรแกรมที่นอกเหนือจากโปรแกรม Express และ QuickBooks